เนื้อที่แช่เย็นสามารถฆ่าพยาธิได้จริงหรอ แล้วต้องแช่อุณหภูมิเท่าไหร่ ใช้เวลานานไหมถึงจะฆ่าพยาธิได้ สวัสดีค่ะภูพิคเมืองหละปูนค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลในการแช่เนื้อมาฝากนะคะ เชื่อไหมคะว่าการแช่เนื้อก็ยังฆ่าพยาธิได้ด้วยนะคะ แต่ต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมค่ะ เรามาดูช่องธรรมดากันนะคะ อุณหภูมิ 5 องศาค่ะ ไข่พยาธิจะตุย 26% ภายใน 10-20 วันค่ะ แล้วก็ 100% เลยเนี่ย 30 วันนะคะ เรามาดูในช่องฟรีซกันบ้างนะคะ อุณหภูมิ-10 องศาค่ะ ตัวพยาธิจะตุยใน 48 ชั่วโมงนะคะ และในอุณหภูมิ-20 องศานะคะ ก็จะตุยใน 24 ชั่วโมงค่ะ การแช่เนื้อสามารถฆ่าพยาธิได้นะคะ แต่ที่สำคัญเลยค่ะ คือการจัดการและการจัดเก็บเนื้ออย่างเหมาะสมนะคะ และเราควรจะรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ในแต่ละวัน อาหารควรจะปรุงสุกใหม่ๆนะคะ เพื่อให้ได้ความปลอดภัยแล้วก็ได้สารอาหารที่ครบถ้วนค่ะ ก็เป็นสาระดีๆที่ภูพิคเมืองหละปูนนำมาฝากนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องภูพิคเมืองหละปูนนะคะ